มาครับผมอยู่ที่งานประกวดบอนไซร้อยเอ็ดนะครับ มาดูครับ วันนี้มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็นี่ครับไม้ของเฮียไฮก็มาโชว์แล้วนะครับ ไม้สวยๆเลยนี่ครับ เป็นทะเลพวกนี้นะครับตะโก โกหนูด้วย นี่ครับเพมหน้า ครับ ก็มีข้างบนกับข้างล่างนะครับ นี่ โอ้เพมหน้า นี่ครับ ก็มีไม้ก็มีมาบ้างแล้วนะครับ โซนนี้ก็เป็นโซน ขายไม้นะครับ อันนี้จากชัยภูมินะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จากชัยภูมิครับ
ชัยภูมินี่ออกไปหลายตอนนะครับนี่
ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆครับ
ได้ค่าน้ำมันแล้ว
นี่ โอ้โหดูครับรากรอบมากแต่ละต้น ไอ้มีพุทธผาป่าสวยๆปักหิน
ไม้ปัดหินภาษาอีสานปัดหิน ครับปัดหิน
ไม่ปักหิน
ไม่ปัดหินบ้านเฮานี่แหละ
เพราะว่ามันทนคักนะเนาะ
ครับมันจะเกิดที่ มันเกิดที่กันดารที่แล้งมากครับบนพลานหิน
ที่กันดารบน พลานหินไม่ต้องมีน้ำมีอะไรมันก็อยู่รอด
เพราะเขาอยู่รอดของเขาได้ตลอด
นี่ครับโอ้โห
ปีหนึ่งได้รับน้ำครั้งหนึ่ง
ยอดนี่เสียบหนูด้วยนะครับเนี่ย เสียบหนู นี่ครับก็โซนขายนี่จะชัยภูมิ นี่ตะโกหนู เยอะเหมือนกัน อู้เพียบเลยนะครับดู นี่ก็จากโคราชโอ้หิน ที่สวยเพียบเลยนะครับ เยอะเลย โอ้ต้นนี้ สวยเลยต้นนี้ ของพี่พรนะครับ โอ้ โอ้นี่ครับ โอ้ อาจารย์หนุ่มนะครับสวัสดีครับ
ครับมาถึงแล้วมาถึงเมื่อกี้นี่เอง
มาถึงแล้วมาถึงตอนไหนนี่
มาถึงเมื่อกี้นี่เองลงรถมาก็มานี่เลย
ถึงเมื่อกี้เลย มาช็อปเลย
มาเดินซื้อตะโกสัก4-5 ต้น
โอ4-5 ต้น
สวัสดีครับ
นี่ครับเฮียตูนนะครับ นี่ก็เป็นมะขามนะครับของพี่แดงก็ออกไปหลายต้นแล้ว ออกไปหลายต้นแล้ว ของพี่แดง โอ้มะขามตอนใหญ่ๆเลยนะครับ สุดยอด นี่ก็ไปหลายต้นแล้วเนี่ยผ่านแป๊บเดียวตอนนี้เหลืออยู่4ต้น เหลืออยู่4ต้นเอง มะขามเมื่อเช้านี้หลายต้น หมดแล้วจะหมดแล้วเหลือใหญ่ๆโอ้นี่ครับสวยมากนี่มีตะโกหนู นี่ครับก็มีตะโกนะครับมีตะโกมีอะไร หลายต้นเลยนะครับ เยอะเลย สวยงาม นี่ครับโอ้มะขาม ฝนก็จะมาแล้ว ประธานสวัสดีครับประธานนี่ประธานชมรมบอนไซโคราชนะครับพี่ดิบ อันนี้เป็นโซนเพมหน้านะครับโซนเพมหน้า โอ้เยอะเลย เป็นหน้าใครอะพี่ปอ อ๋อชมร้อยเอ็ดอ๋อ นี่ครับ นี่ของพี่ปอโอ้นี่ เข็มนะครับนี่คนหลายคนเลยถามหาเข็ม กี่พันกี่หมื่นกี่พัน 6,500พอ นี่คูณใหญ่ๆเลยนะ เยอะครับ พี่ปอนี่ไปทุกงานนะไปตั้งแต่ไม่มีลูกตอนนี้จนลูกโต ไปไหนไม่รู้เห็นอยู่โซนของเล่นเห็นอยู่ นี่ครับโอ้ต้นนี้ซาก อลังการเข็มหน้าไทย นะครับมีเยอะนะครับอันนี้ของพี่ปอสมปฏิพัฒน์ก็เยอะ ครับมาได้นะครับอยู่พรุ่งนี้ทันนะครับที่ โรบินสัน101นะครับนี่ที่ อันนี้ของชมรม101นะครับ ดูหมากต้นนี้ครับใหญ่มากนะครับลองยืนเทียบหน่อย เทียบกับ คุณคลองแคลงนะครับแอดมิน ดูครับขนาดว่าตัวใหญ่แล้วนะอันนี้ก็ใหญ่กว่าอีก